สวัสดีครับท่านผู้เป็นบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนัก ผามังกรหลับ ก็จะขอให้ความรู้ทางด้านธรรมะ นะครับ ตลอดถึงความรู้เหล่าอื่น ความรู้ในการประพฤติปฏิบัติแห่งตน รวบรวมเป็นหมวดความรู้ เพื่อจะบรรยาย ให้ท่านผู้ฟังเป็นข้อคิดพิจารณานำไปศึกษา เผื่อว่าจะเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติในวันนี้และวันหน้า วันนี้เราจะพูดถึง พระมหาปริวิตก แปดประการ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือเมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ใหม่ๆ ก็ได้เล็ง เห็นพิจารณาถึงสรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่า และระลึกถึงธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้นั้น เป็นธรรมสุขุมลุ่มลึกยิ่งนัก คัมภีรภาพ พระพุทธองค์จึงเกิดปริวิตกแปดประการ ถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกว่าคิดยาก หรืออึดอัดใจ ที่จะบอก อันนี้เป็นภาษา อธิบายให้เข้าใจง่ายนะครับ คือที่จะบอกให้ผู้อื่นเข้าใจได้นั้นนะ ยากเหลือเกิน นั่นเองนะครับแปลแล้วแปลเป็นภาษาบ้านๆเรานะครับ พระมหาปริวิตกแปดประการ เป็นดังนี้ หนึ่ง ธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสรู้นั้นน่ะ เป็นธรรมของผู้มักน้อย ไม่ใช่เป็นธรรมของผู้มักมาก ข้อที่สอง เป็นธรรมของผู้ สันโดษ ไม่ใช่เป็นธรรมของผู้คุกคีด้วยหมู่คณะ หรือเป็นผู้ไม่สันโดษขออภัยนะครับ ข้อที่สาม เป็นธรรมที่ชอบ ของผู้ชอบสงัด ไม่ใช่เป็นธรรมของผู้คุกคีด้วยหมู่คณะ ข้อที่สี่ เป็นธรรมของผู้ปรารภความเพียร มิใช่เป็นธรรมของผู้เกียจคร้าน ข้อที่ห้า เป็นธรรมของผู้มีสติมั่น มิใช่เป็นธรรมของผู้สติไม่มั่น ข้อที่หก เป็นธรรมมี ของผู้มีจิตตั้งมั่น มิใช่เป็นธรรมของผู้มีจิตคลอนแคลน ข้อที่แปด เป็นธรรมของผู้มีปัญญา มิใช่เป็นธรรม ของผู้มีปัญญาทราม ข้อที่แปด เป็นธรรมของผู้ยินดีในธรรมที่ไม่เนิ่นช้า มิใช่เป็นธรรมของผู้ ยินดีในธรรมที่เนิ่นช้า อันนี้พระมหาปริวิตกแปดประการ หลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วนึกถึงเวไนยสัตว์ คือทรงท้อพระหฤทัย ที่จะ ประกาศพระศาสนา เพราะว่าธรรมสุขุมลุ่มลึกถึงยากที่ผู้อื่นจะทำความเข้าใจได้ได้ง่าย นั่นเองนะครับ คืออย่างข้อที่หนึ่งเนี่ย เป็นผู้มักน้อยสันโดษเป็นผู้เป็นธรรมของผู้มักน้อยใช่ไหมล่ะ ผู้มักน้อยก็คือผู้ไม่กังวล กังวล ที่อยู่ กังวลด้วยตระกูลอุปการะกังวลในผู้ ให้ลาภ กังวลในหมู่คณะ กังวลในที่ก่อสร้างไว้กังวลในญาติพี่น้อง กังวลกับการเจ็บป่วย กังวลในการท่องบนศึกษา กังวลเรื่องการแสดงฤทธิ์ และกังวลในการเดินทางไกล ความกังวลเหล่านี้ เป็นของผู้มีความกังวล แต่ธรรมของผู้มักน้อยจะไม่มีความกังวลเหล่านี้เลยนั่นเอง ส่วนสันโดษก็อยู่เป็นธรรมของผู้สันโดษ คือตามมีตามได้ ไม่ดิ้นทะเยอทะยานไปในลักโลภ อย่างมาก คือเป็นธรรมของผู้ สันโดษนั่นเอง อย่างข้อที่สามเนี่ยเป็นธรรมของผู้ชอบสงัด ชอบสงัดก็คือ ไม่คุกคีกับหมู่คณะ เรียกว่าบำเพ็ญเนกขมะ ออกจากกามออกจากการพยาบาทอาฆาตต่างๆ เป็นผู้มีปาลบความเพียร อย่างเราเพียรระวังบาปไม่ให้เกิดขึ้น เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรภาวนาทั้งสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา เพียรรักษาธรรมกุศล ที่เกิดขึ้นแล้ว ให้เจริญยิ่ง นี่เป็นลักษณะของผู้ ชอบสงัดและปรารภความเพียร ส่วนข้อที่ห้านั้น เป็นธรรมของผู้มีสติมั่น ก็คือสติมั่นก็คือสติกำหนด อยู่ในอารมณ์เดียวเรียกว่าทำฌานนั่นเองเป็นของผู้มีจิต มั่น นั่นเอง ตลอดถึง สติระลึกในกายในเวทนาในจิตในธรรม สติจะต้องตั้งมั่นมั่นคง เนื่องจากฝึกมาจากฌาน พอตั้งมั่นแล้วก็จะได้ จดจ่ออยู่ในเรื่องนั้นๆได้นานนั่นเองถ้าแปลง่ายๆนะครับไม่หลงไม่ลืม กุมจิตไว้ในเรื่องเดียวได้นานๆนั่นเอง เรียกว่าเป็นธรรมของผู้มีสติมั่น ข้อที่หกนี้เป็นธรรมของผู้มีจิต ตั้งมั่น ตั้งมั่นก็คือทำฌานใช่ไหมล่ะครับ ทำฌานหนึ่งสองสามคือทำสมาธินั่นเอง เพราะทำฌานเนี่ยจะทำให้เป็นผู้มี กิเลสถูกถูกระงับไว้อย่างพวกนิวรณ์ต่างๆใช่ไหมล่ะ เมื่อจิตเป็นสมาธิจิตก็จะสามารถ กำหนดรู้ ธรรมของพระพุทธองค์ได้แจ่มแจ้งนั่นเอง ส่วนข้อที่เจ็ดนี้เป็นธรรมของผู้มีปัญญา หรือเป็นผู้ที่ฉลาดปราดเปรื่อง พิจารณา หลักธรรมของพระพุทธองค์ได้ง่ายนั่นเอง ผู้มีปัญญาก็คือมีลักษณะเป็นผู้มีความเชื่อ เป็นผู้สดับฟังมามาก เป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้มีวิจารณญาณดี ตลอดถึงเป็นองค์ของพระหูสูตร คือได้ยินได้ฟังมามากทรงจำได้ดี กล่าวได้คล่องแคล่ว มองด้วยใจเห็นด้วย ความ ทะลุปุโป่งด้วยปัญญา คือแจ่มแจ้งทั้งใจและปัญญานั่นเอง อันนี้ลักษณะของผู้มีปัญญา ที่จะ นำเข้าไปสู่การดูการรู้การเห็นในหลักธรรมของพระพุทธองค์ ส่วนข้อที่แปดนี้เป็นธรรมยินดีในธรรมที่ไม่เนิ่นช้า ก็คือเป็นธรรมของผู้ขยันหมั่นเพียรนั่นเอง เป็นผู้มีศรัทธาวิริยะอุตสาหะ ไม่ใช่เป็นธรรมของผู้เกียจคร้านผัดวันประกันพรุ่ง อันนี้คือลักษณะพระมหาปริวิตก ที่จะ เผยแผ่พระพุทธศาสนาคือประกาศพระศาสนาที่พระพุทธองค์มาตรัสรู้ หลังจากนั้นท้าวมหาพรหม ก็มากราบทูลพระพุทธองค์ ให้ประกาศพระศาสนา เราจึงก่อนที่จะ อาราธนานิมนต์พระเทศน์ ก็จะมีคำอาราธนาขึ้นก่อนใช่ไหมล่ะครับเรียกว่าพรหมาจโลกา ทิปติสหัมปตินั่นนะ ก็คือที่มาก็คือท้าวมหาพรหมนั้นได้อาราธนาพระพุทธองค์ ประกาศพระพระศาสนา หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ได้ ระลึกถึง บุคคลเปรียบเหมือนบัวสี่เหล่า นะครับ คืออย่างที่เราเคยอธิบายในเรื่องเปรียบง่ายๆก็คือ บุคคล เปรียบเสมือนบัวสี่เหล่า ก็คือดอกบัว แรกๆก็อยู่ในเง่าบัวใช่ไหมล่ะครับดอก ระดับที่สองขึ้นมาการเวลาผ่านมาก็จะอยู่ในระดับ ขึ้นมาอีก เกือบกลางๆส่วนดอกบัว ใช้อายุนานขึ้นก็จะเกือบจะพ้นน้ำดอกบัวระดับที่สี่ก็คือพ้นน้ำขึ้นมา พร้อมที่จะบานนั่นเอง พอได้รับแสงก็จะบาน คือเปรียบบุคคลสี่เหล่านี้นะครับในโลกใบนี้แหละ คือบางคนก็มีอินทรีย์น้อยใช่ไหมล่ะเปรียบเสมือนเหมือนดอกบัวที่อยู่ลึกๆก็อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างหรือเข้าใจน้อย แต่เขาก็จะเป็นอุปนิสัยในวันข้างหน้าได้ ดอกบัวชั้นที่สองขึ้นมา ก็อาจจะสามารถรับรู้ได้บ้าง ปฏิบัติผิดบ้างถูกบ้าง เรียกว่าสั่งสมอบรมบารมีได้เช่นกัน ดอกบัวเหล่าที่สามก็คือเกือบจะพ้นน้ำแล้ว คือเป็นผู้สั่งสมอินทรีย์บารมีมาค่อนข้างที่จะมากพอสมควร สามารถ ฟังธรรม และได้นำไปประพฤติปฏิบัติตามก็ จะโผล่พ้นน้ำขึ้นมาได้ ส่วนดอกบัวเหล่าที่สี่คือดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำ ใกล้จะบาน พอโดนแสงอาทิตย์ก็จะบาน เรียกว่าเป็นพวกนักปราชญ์ชาติบัณฑิต ที่เกิดมา ร่วมสมัยพระพุทธองค์ในครั้งนั้นก็มีเยอะ พอสั่งสมอบรมบุญบารมีมาครบก็มาเกิดเป็น พุทธบริษัทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเหล่านั้นก็เข้ามรรคผลนิพพานได้ง่าย คือแสดงธรรมเพียงพระขันธ์เดียว ก็อาจจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ เมื่อพระพุทธองค์เปรียบบุคคลเหมือนบัวสี่เหล่านี้แล้ว พระพุทธองค์ก็จึง ได้ประกาศพระศาสนาไปแสดงธรรมกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่นเอง อันนี้เรียกว่าเป็นข้อคิดพิจารณา สำหรับเราท่านนักประพฤติปฏิบัติทั้งหลาย เราเกิดในร่วมกันบนดาวโลกนี้ บางคนก็มีอินทรีย์น้อยบางคนก็มีอินทรีย์ปานกลาง บางคนก็มีอินทรีย์แก่กล้า ก็ลดหลั่นต่างๆกันไป แต่ถ้าเรามองในรูปกว้างแล้วดังพระพุทธองค์มองนะ ก็จะเห็นว่า ทุกท่านเหล่านั้นนะก็ล้วนจะได้ประโยชน์จากพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เหมือนกัน แต่การเวลาก็ต้องใช้ยาวนานมากหน่อยคนที่อยู่ลึก คนที่จะบานอยู่แล้วก็โดน ได้ฟังธรรมก็จะบานได้เลย ผู้อินทรีย์น้อยก็สั่งสมอบรมบารมี จาก วันนี้ไปถึงวันหน้าชาติหน้า ภพหน้ากับหน้า หลายร้อยหลายพันชาติหลายหมื่นหลายแสนชาติ เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ร่วมกันนี้ ผู้ที่แก่กล้าด้วยอินทรีย์ก็มีผู้ไม่แก่กล้าด้วยอินทรีย์ก็มี ถ้าหากเรามองในรูปกว้างก็จะเกิดเป็นความเมตตา ดังพระพุทธองค์มีพระมหากรุณาธิคุณนั้นนะ ก็เพราะว่า ปรารถนาอยากจะให้ผู้อื่น พ้นทุกข์เป็นถึงสุขใช่ไหมล่ะครับ เรียกว่าพระพระมหากรุณาธิคุณ จึงได้ประกาศพระศาสนา อย่างเราท่านนี้ปฏิบัติร่วมกัน ร่วมสมัยเดียวกัน แต่บางคนก็อินทรีย์บารมีแก่กล้า บางคนก็อินทรีย์น้อย สะ สมผสมละคนกันไป แต่ท่านเหล่านั้นถึงน้อยที่สุดนะครับ แต่การเวลาผ่านไปท่านเหล่านั้นก็จะอาจจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นก็ควรอยู่ร่วมกันด้วยความเมตตากรุณานั่นเอง นะครับ ไม่ ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าผู้ที่เดินก่อนก็เปรียบเสมือนด็อกเตอร์อย่างเงี้ย คือทางสำนักเคย อธิบายให้ฟังในเรื่องอันตรธานนะครับ อินทรีย์บารมี ของแต่ละคนถ้าเราเปรียบง่ายๆก็เปรียบเสมือน บางคนก็อยู่ชั้นอนุบาลใช่ไหมล่ะ บางคนก็อยู่ชั้นปประถม บางคนก็มัธยม บางคนก็ปริญญาและด็อกเตอร์ เนี่ยความรู้ยังต่างกัน แต่เด็กน้อยที่เกิดมาอยู่ในชั้นอนุบาลนั้นน่ะ การเวลาผ่านไปเขาก็จะเป็นด็อกเตอร์ในที่สุดจะเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามองในรูปแบบนี้ก็จะเกิดความเมตตากรุณาต่อกัน ไม่โกรธไม่เคืองไม่ขัดข้องหมองใจในข้อวัดปฏิบัติที่ผิดบ้างถูกบ้าง ของแต่ละท่านแต่ละคนนั่นเอง นะครับ เพราะพระศาสนาเนี่ย ทางสำนักเคยเปรียบเสมือนแกงไก่วิเศษให้ฟังแล้ว นะครับ คือทุกส่วนนั้นมีโอชารสวิเศษหมด เป็นน้ำเป็นตอนไก่เป็นสมุนไพร เป็นพริกเกลือ ต่างๆนะครับเครื่องปรุงนั้นนะ ล้วนละคนปนกัน ละลายเข้ากันอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่ง ทั้งนั้นนะครับ เวลาใครสามารถบริโภคได้ส่วนไหนก็ กินดื่มบริโภคส่วนนั้นก็จะได้โอชารสทิพย์เช่นกัน อันนี้เรียกว่าการประพฤติปฏิบัติร่วมกันร่วมสมัยเดียวกัน แต่อินทรีย์บารมีต่างกันนั่นเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัด สวัสดีครับ